ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็น หก ท่าโยคะ cardio yoga นะคะ เริ่มจากการนั่ง ขาข้างไหนอยู่ด้านหน้าก่อนก็ได้นะคะ เอามือ เอ่อ เอา ปลายเท้าประกบกันนะคะ เป็นท่า butterfly เอามือวางที่ปลายเท้านะคะ เอ่อ จับที่ปลายเท้านะคะ กระพือปีก ยกขาขึ้นเบาๆนะคะ ถ้ายังไม่ยืดมากก็กระพือปีกนิดหน่อยก่อนเนาะ ขยับก่อน วอร์มข้อต่อสะโพกกันก่อนนะคะ โอเค ถ้าใครไหวนะคะ โก่งหลังนิดนึง แล้วก็ขยับขาขึ้นลง หัวเข่ามาตีที่ ศอกเราเลยนะคะ อย่าลืมโก่งหลังนะคะ จะได้ จะได้เพิ่มความยืดหยุ่นนะคะ หายใจตลอดเวลานะคะ ปลายหายนะคะ โอเค จากนั้นค่อยๆยืดตัวกลับมาค่ะ เอาขาซ้ายเข้ามายืดขาขวาออกไป ทางด้านขวาของเสื่อค่ะ เอาส้นเท้าขวาไปที่ขอบเสื่อค่ะ นั่งให้เต็มกระดูกรองนั่งนะคะ จากนั้นกางแขนระดับไหล่หายใจเข้า หายใจออก เอามือขวาจับไปที่ปลายเท้าขวาแล้วค่อยๆงอศอกลง วาดแขนซ้ายของเรา ไปหาหู ทางด้านขวานะคะ ใช้สปริงเทคนิคในการย่อยืดย่อยืดนะคะ หายใจเข้ายืดขึ้น หายใจออกดึงศอกไปหาพื้นค่ะ พยายามไม่โค้งหน้าอกแบบนี้นะคะ ให้ค่อมลำตัวนะคะ ใครไหวไปต่อวางศอกซ้ายไปด้านขวาเยอะๆค่ะ ค้างไว้สาม สอง หนึ่ง โอเค ค่อยๆยกตัวกลับมาค่ะ จากนั้นเหวี่ยงมือซ้ายของเรา ไปหาเท้าขวาบ้าง หายใจเข้ายืดตัว หายใจออก ค่อยๆพับตัวลง เหมือนเอาหน้าอกไปหาเข่าย่อยืดย่อยืดเหมือนเดิมได้นะคะ สาม สอง หนึ่ง โอเค ยกตัวกลับมาค่ะ เลื่อนมือซ้ายขัดไว้ที่เข่าขวาค่ะ มือขวาวางประคองไว้ด้านหลังค่ะ ถ้าใครยืดหยุ่นดีอ้อมมือขวาไป จับที่หน้าขาซ้ายค่ะ หายใจเข้าบิดตัวมองข้ามไหล่ซ้ายเลยค่ะ สาม สอง หนึ่ง ทวิตปิดลำตัวนะคะ หายใจเข้า กลับมาค่ะ เก็บขาขวาเข้ามาเปิดขาซ้ายออกไปค่ะ กระดกข้อเท้าซ้ายนะคะ หายใจเข้ากางแขนออก หายใจออกค่อยๆเอามือซ้ายแตะแล้วงอศอกลง ศอกซ้ายนะคะ มือขวาของเรา วาดไปทางซ้ายค่ะ ย่อยืด ย่อยืดนะคะ เรายืดสีข้างยืดสะโพกด้านขวานะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว โอเค ใครไหวไปต่อวางศอกลงเปิดอก ส่งแขนของเรายืดไปทางด้านซ้าย หายใจสาม สอง หนึ่ง ใครไหววางศอกติดพื้นได้วางนะคะ ใครไม่ไหวไม่เป็นไรค่ะ ดึงลำตัวกลับค่ะ หายใจเข้า หายใจออก มือขวาแตะปลายเท้าซ้าย ที่หน้าแข้งได้นะคะ ถ้าใครไม่ไหวแตะที่ปลายเท้านะคะ เอาอกไปทางด้านซ้ายย่อยืดย่อยืดนะคะ หายใจ ค้างไว้สาม สอง หนึ่ง ยื่นมือขวาของเรามาที่หัวเข่าซ้ายค่ะ ขัดไว้ค่ะ ยืดตัวยืดหลังค่ะ ใครไหว อ้อมมือซ้ายไปจับที่หน้าขาขวาค่ะ บีบลำตัวเพิ่มมากขึ้นค่ะ ถ้าใครไม่ไหววางมือประคองไว้ด้านหลังได้นะคะ หายใจเข้า หายใจออกบิด ลำตัวมองข้ามไหล่ขวาไป มองข้ามไหล่ซ้ายไปนะคะ สาม สอง หนึ่ง กลับมาตรงกลางค่ะ แล้วประกบเท้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบัตเตอร์ฟลายอีกรอบหนึ่งนะคะ หายใจ จากนั้นนะคะ ของเราดันส้นเท้าของเราออกไปด้านหน้าค่ะ เดี๋ยวเราจะทำท่าบันดาลโกดาสนะนะคะ ยืดตัวค่ะ หายใจ เดินมือไปด้านหน้าค่ะ เดินมือไปด้านหน้าพับลำตัวของเราลงมาค่ะ ใครวางศีรษะที่เท้าได้วางนะคะ เราจะรู้สึกยืดตึงที่ข้อต่อสะโพกนะคะ ไม่ต้องกลัวเท้าเราสกปรกนะคะ เท้าเราเองไม่เป็นไรนะคะ ถ้าใครแบบซีเรียสเรื่องความสะอาดก็เอาผ้ามาวางที่เท้าก่อน จะก้มลงวางที่เท้าก็ได้นะคะ สาม สอง หนึ่ง ยกลำตัวขึ้นกลับมาใช้แกนกลางลำตัวในการยกนะคะ ยกขาขวามาค่ะ เอาฝ่าเท้าขวาประกบที่ข้อทับขาขาซ้ายนะคะ Sitting Rolling Baby นะคะ เอาแขนของเราดึงแขนดึงขามาหาหน้าอกนะคะ ถ้าใครไหวพยายามเอาข้อศอกซ้ายยกปลายเท้าขึ้นให้ขาขนานพื้นให้มากที่สุดนะคะ จะรู้สึกตึงที่หน้าขาที่สะโพกนะคะ แล้วค่อยๆโยกซ้ายขวานะคะ ยืดข้อต่อสะโพกนะคะ หายใจ สาม สอง หนึ่ง วางค่ะ ให้เราค่อยๆยกขาข้างขวานะคะ เอาหัวไหล่ของเราสอดเข้าไปใต้ขานะคะ เหมือนเราจะเอาขามาพาดที่หัวไหล่นะคะ ค่อยๆไปนะคะ ถ้าใครไหวเอามือซ้ายจับที่ขอบเท้าซ้ายค่ะ มือขวาขยุ้มวางด้านข้างนะคะ ค่อยๆยกเท้า แล้วลอดศีรษะไปที่ใต้แขนซ้ายนะคะ ค้างไว้สาม สอง หนึ่ง กลับมาตรงกลางค่ะ ยืดสุดๆเลยวันนี้นะคะ เปลี่ยนข้างนะคะ ยกขาซ้าย ประกบฝ่าเท้าที่ข้อ เอ่อ ที่ศอกขวานะคะ แล้วก็แขนซ้ายอ้อมกอดเข่า เข้ามาหาลำตัวนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วโยกนะคะ หายใจตลอดเวลานะคะ ถ้าใครทำท่าเมื่อกี้ไม่ไหวก็ทำแค่ท่านี้ก่อนก็ได้นะคะ ทำที่ทำเท่าที่เราไหวนะคะ แต่ถ้าใครอยากไปต่อค่อย ค่อยทำนะคะ ถ้าใครไหวเอาหัวไหล่ซ้ายสอดไปใต้ขา มือซ้ายวางขยุ่มไปด้วยค่ะ แล้วเอามือขวาจับที่ปลายเท้าซ้ายค่ะ เปิด เปิดอกยืดฝ่าเท้าชี้ขึ้นหาเพดานนะคะ แล้วบิดลำตัวมองข้ามไหล่ขวาขึ้นหาเพดาน สาม สอง หนึ่ง โอเค คลายขาของเรานะคะ เริ่มฝึกใหม่ๆเข่าก็จะงอเป็นเรื่องปกตินะคะ เราค่อยๆ ค่อยๆฝึกเดี๋ยวขาจะสามารถตรงได้นะคะ ทีนี้หันหลังฝ่ามือเข้ามาหาลำตัวนะคะ ยกมาวางบนแขนซ้าย ประสานมือหายใจเข้าค่อยๆม้วนแขน หายใจออกค่อยๆยืดออกไปข้างหน้าค่ะ หายใจเข้าม้วนกลับมา หายใจออกยืดขออีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วกดแขนของเราลงที่พื้นค่ะ โอเค คลายค่ะ หันหลังมือเข้าหากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เอามือซ้ายซ้อนบนมือขวาประสานมือค่ะ ม้วนแขนของเราเข้ามา ยืดข้อมือนะคะ ครั้งนี้จะรู้สึกยืดตึงๆข้อมือซ้ายค่ะ หายใจเข้าม้วน หายใจออกม้วน ยืดกลับค่ะ กดแขนลง โอเค ม้วนกลับมาแล้วคลายแขนออกค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ หก ท่าโยคะ cardio ในวันนี้นะคะ เป็นท่าง่ายๆนะคะ ถ้าใครเอ่อเป็นสายวิ่งสาย burn สายออกกำลังกายที่ค่อนข้าง hardcore นะคะ cardio วันนี้เป็นตัวช่วยในการช่วยให้กล้ามเนื้อยืดเหยียดเพิ่มมากขึ้นก่อนจะออกกำลังกาย ออกจะก่อนจะวิ่ง ก่อนจะปั่นจักรยาน ก่อนจะโรลเลอร์เบลดหรือสเก็ตบอร์ดอะไรอย่างนี้นะคะ จะช่วยให้การเล่นเหล่านั้นดีขึ้นจากการ warm ด้วยท่า cardio โยคะในวันนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ